เลือกคนกล้า เลือกคนดี ประเทศไทยจะก้าวไกลมีศักดิ์ศรี เลือกคนเก่ง เลือกคนดี เลือกพรรคดีพรรคเสรีรวมไทย
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอหนองกี่ อำเภอโนนสุวรรณ และอำเภอปะคำทั้ง3ตำบล ตำบลไทยเจริญ ตำบลหนองบัว และตำบลโคกมะม่วงที่เคารพรักทุกท่านครับ พรรคเสรีรวมไทย โดยการนำของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคพร้อมแล้ว ที่จะเข้ามาดูแลแก้ไขปัญหา ให้กับพี่น้องชาวอำเภอหนองกี่ อำเภอโนนสุวรรณ และอำเภอปะคำทั้ง3ตำบล ได้แก่ ตำบลไทยเจริญ ตำบลหนองบัว และตำบลโคกมะม่วง ทางพรรคได้ส่งพิชิตชัยนิสัยหาร หรือติ๊กเบอร์ 11 ผู้สมัครสสเขต 7 จังหวัดบุรีรัมย์เบอร์ 11 เบอร์ 11 เบอร์ 11 มาเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวอำเภอหนองกี่ อำเภอโนนสุวรรณ และอำเภอปะคำทั้ง3ตำบล คนบุรีรัมย์เขต 7 ต้องเลือกเบอร์ 11 กาเบอร์ 11 ให้ชนะขาด เลือกเบอร์ 11 เบอร์ 11 เบอร์ 11
หยุดสงครามเสื้อต่างสีที่ร้าวร้อนให้ชื่นสุขเหมือนก่อน
พิชิตชัย นิสัยหาร หรือติ๊กเบอร์ 11 พรรคเสรีรวมไทย เบอร์ 11 มาด้วยนโยบายดีๆ ดังต่อไปนี้ ลูกหลานเรียนฟรี ถึงปริญญาตรี และยกหนี้กยศ ยกเลิกการเกณฑ์ทหาร ปฏิรูปกองทัพ บำนาญประชาชนผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป รับ 3,000 บาท เปลี่ยนที่ดินให้เป็นโฉนด บัตรประชาชนใบเดียว รักษาฟรีทั่วประเทศ น้ำมันไฟฟ้าราคาถูกสำหรับประชาชน ยาเสพติดต้องหมดไป ผู้มีอิทธิพลต้องไม่มี ต้องกาเบอร์ 11 นโยบายดีๆแบบนี้ ใครจะทำได้ ถ้าไม่ใช่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ขอฝากผู้สมัครพรรคเสรีรวมไทย ติ๊ก พิชิตชัยนิสัยหาร เบอร์ 11 เบอร์ 11 เบอร์ 11 เป็นสสเขต 7 จังหวัดบุรีรัมย์พรรคเสรีรวมไทย เบอร์ 11 เบอร์ 11 เบอร์ 11 เลือกติ๊กให้ชนะขาด เลือกเบอร์ 11 เบอร์ 11 กาเบอร์ 11
เลือกคนดี ประเทศไทยจะก้าวไกลมีศักดิ์ศรี
ปราบคนผ่าน อภิบาลคนดี คืนงบประมาณให้พี่น้องประชาชน โปรดเลือกติ๊ก พิชิตชัยนิสัยหาร เบอร์ 11 เป็นสสเขต 7 จังหวัดบุรีรัมย์เบอร์ 11 เบอร์ 11 14 พฤษภา เข้าคูหา กาเบอร์ 11
เลือกคนเก่ง เลือกคนดี เลือกพรรคดีพรรคเสรีรวมไทย